ครับวันนี้น้องต้าร์ นพชัย แก้วกังวาลครับผมสีมาฮ้องเพลงให้ฟังกันแล้วกันเนาะส่งพี่น้องชาวเฟซเขาเนาะเดี๋ยวผลงานเพลงนี้กันแล้วกันครับผม ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สิบ่ถามว่าเคยรักใคร ก่อนมาเจออ้าย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็พอ บ่เคยขอ ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอ้าย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก มีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ ห่วยเด้อ เธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี สิบ่รั้งหากวันหนึ่งนั้น อ้ายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดๆ เหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็น ของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจ อ้ายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก มีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ หูไว้เด้อ เธอเป็นจังใด อ้ายก็ยินดี หูไว้เด้อ เธอเป็นจังใด อ้ายก็รักเธอ ขอบคุณครับอาสิบ่ม่วนปานใดเด้อกำลังหัดร้องใหม่ บ๊ายบายหลับฝันดีสุขสุขคนครับผม